นี่แหละเป็นเป็นเป็นห้อง
เออสามสามปีส่งปีละแสน
ฉะนั้นได้กินนมหน่อย
แสนสี่แม่หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อย
โอ้ย
ยี่ยี่สิบบาทครับร่วมกับต้นกระดอกแล้วเหลือสี่แสนสามแม่
ลุงสมเรา จะมียาดีบ่
ยาแนวไหน
ยานี่แล้วเมื่อวานไปห้องจ่ายบ่มาห้องดอกโอ๊ตดอก
โอ้ยเราหูแล้วไปทางพุ่น
แม่งอดอ่ะ
บ่ครับ อ่านี่แม่เนาะ
แม่งอดมันขี้เข็บ
อ่าแม่อันนี้เป็นครับบัตรได้แม่เนาะ
เดี๋ยวสิหาใหม่ก่อน
เอ่อต้นก็รวมกับดอกเบี้ยหกปีแล้วแม่ห้าแสนสองเนาะตอนนี้ครับใครแม่แม่สามปีก็ลดมาหลายครับอันนี้ต้นบวกดอกเบี้ยเหลือสี่แสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบบาทครับส่งสามปีก็ตกปีละแสนสี่ครับหนึ่ง
มันเตะยางจืด
แสน
แสนสี่หมื่นหกพัน
แสนสี่หมื่น
จากแม่ก็สามปีอันนี้ครับลูกค้าลูกค้าที่มีโควต้าอ้อยก็จะไม่มีงวด ก็จะไม่มีงวดย่อยก็เหมือนเดิมครับกระถาส่งก็เป็นปีเลย
ส่งเป็นปี
จากแม่ส่งเป็นปีเลย
เออได้ยินเขาว่าหมู่เขาไปเอาพุ่นมันมีเดือนนำซั่นเดะ
แม่ครับ
แม่งอดน้อย
เซลล์เซลล์ญี่ปุ่นกับมาอยู่กับทางผีครับหลาย ครับเซลล์ญี่ปุ่นกับมาอยู่มีหลายเพราะว่าบัดทางปุ่น แบบมันขายขามเขตครับกรรมกรเนี่ยสิเป็นพ่อพ่อเพิ่นสิเป็นคนขับบริหารตัวนี้ลูกลูกลูกชายมากบริหาร เข้มครับเพิ่นว่าเข้มหลายเพิ่นว่า เข้มหลาย
ปีละแสนสี่
จ้ะ
บ่ทันได้ไอ้นั่นเด้แต่ว่าตัวนั้นมันเราซื้อมา ซื้อ